สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องlongdooของเราก็มี สาระ ดีๆมาให้ลองดูกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องรีวิว กระเทียมดำยี่ห้อสวนไทยนะครับ แล้วก็พร้อมกับบอกสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของกระเทียมดำนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปนี้ของเราให้จบนะครับ ซึ่งก็จะมาลองแกะกล่องกันคร่าวๆกันดังต่อไปนี้นะครับ กระเทียมดำสวนไทยนั้นผมได้ซื้อมาจาก ห้างบิ๊กซีนะครับ เป็น ขนาด 100 กรัมนะครับ ราคา 165 บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคา ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่บางที่อาจจะขาย แพงกว่านี้ก็มีนะครับ ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกที่แกะออกมาก็จะเป็นห่ออย่างดีเลยครับ เป็นห่อ มีซอง มิดชิดดีนะครับ ข้างในก็จะมี ที่กันชื้นอยู่2ซองนะครับ เล็กๆ เป็น ที่กันความชื้นนะครับ เมื่อเปิดออกดูนะครับ กลิ่นของกระเทียมดำนี้ก็จะ โชยออกมาทีเดียวนะครับ กลิ่นนั้นก็จะหอมๆ คล้ายๆกับ เครื่องปรุงรส ที่เราคุ้นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พวกรสดีหรือคนอร์นะครับ กลิ่นคล้ายๆแบบนั้นนะครับ แล้วก็หัวกระเทียมก็จะเป็นสีดำๆหน่อยครับ ดำๆออกน้ำตาลนะครับ รู้สึกจะเหี่ยวๆแห้งๆนะครับ เพราะว่าเป็นกระเทียมโทนที่ ผ่านกระบวนการ ทิ้งไว้นะครับ หรืออบไว้ใน เป็นเวลาประมาณ 30-90 วันนะครับ ก่อนที่จะนำมา บรรจุ แพ็คขายนะครับ ซึ่งไม่ได้ เติมสารเคมีใดๆนะครับ ก็คือจะหมักไว้ ในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ หลังจากที่เรา เทออกมาดูนะครับ ก็จะเป็น สีออกค้ำๆนะครับ เป็นกระเทียมโทนไทยเรานี่แหละครับ เมื่อผมได้ลองแกะดูข้างในนะครับ ก็จะเป็น สีดำๆนะครับ ดำสนิทนะครับ ดำแล้วก็ จับดูก็จะเป็น ออก ยุ่ยๆหน่อยนะครับ หรือนิ่มๆนะครับ นิ่มๆนะครับ คล้ายๆกับ ผลไม้กวนนะครับ เวลาทานเนี่ยครับ ผมได้ลองทานดูครั้งแรกนะครับ รสชาติหวานหอมอร่อยจริงๆเลยครับ หอมหวานอร่อยละมุนลิ้นนะครับ คล้ายๆกับ ผลไม้กวนนะครับ กินง่ายนะครับ ทานง่ายนะครับ ซึ่ง กระเทียมดำยี่ห้อสวนไทยนี้ ผมว่าทำมาดีทีเดียวนะครับ รสชาติหอมแล้วก็ หวานนะครับ ทานง่ายนะครับ ปราศจากสารปรุงแต่งใดๆนะครับ เป็น กระเทียมธรรมชาตินะครับ ที่ผ่านการ หมักบ่มนะครับ จนได้ที่ ก็จะมี จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ทางธรรมชาตินะครับ ซึ่งจะมีประโยชน์อะไรบ้างนั้นก็มาลองฟังดูคร่าวๆนะครับ ประโยชน์ของกระเทียมดำไทยนะครับ ก็คืออันดับแรกก็คือช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ สำหรับผู้ป่วยที่ มีภาวะน้ำตาลสูงนะครับ ก็ช่วยได้อีกทางหนึ่งนะครับ ต่อมาก็คือจะช่วยลดไขมันในเลือดหรือพวก คอเลสเตอรอลต่างๆนะครับ ไขมันไม่ดีก็จะช่วยทำลาย
บ่ ข้างใน
ไปให้หมดเลยนะครับ ต่อมาก็คือช่วยลดการอุดตันของหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดสะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับ ต่อมาก็ช่วยลด ความชราหรือชะลอวัยนะครับ ให้ดูหนุ่ม ดูสาวอยู่เสมอนะครับ แค่ทานกระเทียมดำเป็นประจำนะครับ ต่อมาก็อีกข้อนะครับ ช่วยบำรุงตับอ่อนนะครับ ทำให้ สุขภาพของตับนั้นแข็งแรงนะครับ ต่อมาก็ช่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะแพ้อากาศแพ้อะไรก็กระเทียมดำนี่ช่วยได้ทีเดียวนะครับ ข้อสุดท้ายก็มี สารต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะครับ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งนะครับ เห็นไหมล่ะครับ ประโยชน์ของกระเทียมดำนั้น มีเยอะจริงๆนะครับ ซึ่งที่ผมได้ยกตัวอย่างมานี่ก็เป็นบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ สำหรับวิธีทานกระเทียมดำนั้นก็ แนะนำให้ทานในช่วง ที่ ท้องเราว่างนะครับ อาจจะเป็นตื่นนอนก็ได้นะครับ วันละ 1-2 หัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ขอให้ทานประจำนะครับ ทานง่ายนะครับ รสชาติดี หอมหวานอร่อยจริงๆนะครับสำหรับกระเทียมดำสวนไทยนะครับ ซึ่งผมได้ลองทานดูแล้ว หมดไป 2-3 ชุดแล้วนะครับ จึงได้มารีวิว ให้ท่านผู้ชมท่านฟังที่กำลัง หานะครับ หากระเทียมธรรมชาติที่ทานง่ายๆนะครับ ถ้าทานสดๆอาจจะมีรสชาติที่เผ็ดนะครับ ขอแนะนำกระเทียมดำเลยนะครับ ในวันนี้ก็ ยี่ห้อสวนไทยนะครับ หาซื้อง่ายที่สุดนะครับ ปกติก็มีหลายยี่ห้อนะครับ ตามท้องตลาด ผมก็นี่ ได้แนะนำยี่ห้อนี้นะครับ หาง่ายที่สุดเลยนะครับ สำหรับคลิป รีวิวกระเทียม ดำไทย วันนี้ก็คงจะขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปการแนะนำ เรื่องอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่อง longdoo ของเรานะครับ มีอะไรแปลกๆมาให้ลองดูอยู่เสมอนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ